นุ่น วรนุชพูดแล้วสาเหตุไม่มีรูปคู่ต๊อด ปิติจนคนสงสัยความสัมพันธ์ เรียกได้ว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานสำหรับนุ่น วรนุช ภิรมย์ภักดี แม้จะอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี แต่ถ้าหากดูจากภายนอกแล้ว นุ่น วรนุชยังคงความสวยและสวยเช่นเดิม ทั้งคู่แต่งงานกันมาได้ สิบเอ็ด ปีแล้ว แต่ยังไม่มีทายาท ซึ่งหลายๆคนก็ยกนุ่น วรนุชเป็นสะใภ้พันล้านที่สวยและรวยมาก เพราะทางด้านต๊อด ปิติ ภิรมย์ภักดี เปย์ภรรยาหนักมาก ล่าสุดนุ่น วรนุชได้ออกมาออกรายการแฉ พร้อมกับได้เผยสาเหตุนุ่น วรนุชไม่ลงรูปคู่ต๊อด ปิติ โดยนุ่น วรนุชได้กล่าวว่า ต๊อดเป็นคนไม่ชอบถ่ายรูปบางครั้งเวลาลงไปมันจะมีคอมเมนต์ เขาไม่ชอบให้ใครวิจารณ์ไม่ค่อยสะดวกใจ สมมุติเพื่อนอยากจะถ่ายรูปให้ ถ้าเขาเห็นเขาก็จะหลบ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ลำบากอะไรในการใช้ชีวิตนะ จริงๆแล้วไม่ต้องลงรูปก็ได้ แต่ทุกวันนี้ก็ยังรักกันดี ยังคบกันดี ยังแชร์เรื่องราวและรับฟังซึ่งกันและกันอยู่